ผมได้มีโอกาสได้ไป รับ ท่านองคมนตรี ท่านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณที่เป็นผู้แทนพระองค์ ได้ไป เปิดโครงการหรือเยี่ยมนิทรรศการชมนิทรรศการ การแสดงผลงานของโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่ง มีโรงเรียนทั้งหมด สิบห้า โรงเรียน ซึ่งผมไปเห็นแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมและเป็นน่ายินดี และก็ขอขอบคุณ ทั้ง สิบห้า โรงเรียน ที่ ได้รับ นะครับโอกาสในการที่จะไปปฏิบัติภารกิจในโรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ ก็ถือว่าเป็นต้นแบบในการที่จะขับเคลื่อนการทำงานภายใต้เป้าหมาย ถ้าหากเราย้อนไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้พวกเราทุกคนนั้นคงจะย้อนไปที่วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ได้ทรงพระกรุณา ได้ เถลิงถวัลย์ขึ้นครองราชสมบัติ แล้วก็มีพระบรมราชโองการปฐมพระบทบทหนึ่งที่เรียกว่า พระบรมราโชบายทางด้านที่จะจัดการศึกษา ซึ่งมีแนวทางในการดำเนินงานอยู่สี่เรื่อง ซึ่งก็เมื่อวานไปเห็นทั้ง สิบห้า โรงเรียน ได้สามารถที่จะนำนะครับ พระบรมราโชบายลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา